สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนาวแน่ 4 จังหวัดหลักฐานชัด ธนาธรเอาจริง จ่อร้องกกต.สถานีตำรวจ แฉ บ้านใหญ่ลงขัน ธนาธรเผยเตรียมร้องกกต.แจ้งความป่วนหาเสียง เชื่อหาแพะโยงการเมืองระดับชาติ บ้านใหญ่ลงขัน ชี้ 4 จังหวัดหลักฐานชัด ระบุเวลาเหลือน้อยแล้ว นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า กล่าวถึงกรณีมวลชนบางกลุ่ม ออกมาต่อต้านการลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น ของคณะก้าวหน้าว่า เวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่ เราจะเห็นผู้ที่เข้ามาให้ดอกไม้ มาขอจับมือ มาขอถ่ายรูปจำนวนมาก กลุ่มคนที่คิดเห็นต่างต้องยอมรับว่า มีอันนี้เป็นข้อเท็จจริง มันเป็นไปไม่ได้ ที่จะให้คนมาสนับสนุนเราทั้งหมด โดยกลุ่มที่เห็นต่างจะมีอยู่2แบบคือ มีลักษณะที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งกลุ่มนี้ตนจะเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจตลอด ว่าพวกเราไม่ได้เข้ามาเพื่อล้มล้างสถาบัน เราไม่ได้ชังชาติ เราทำตรงนี้ด้วยความหวังดี ประสบความสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง แล้วแต่กรณีไป นายธนาธรกล่าวต่อว่า ส่วนที่มีปัญหา มันจะไม่ใช่แบบธรรมชาติ ซึ่งมี2เหตุผลหลักคือ 1. พยายามที่จะสร้างเป็นเรื่องการเมืองระดับชาติ พยายามที่จะสร้างทฤษฎีสมคบคิด ธนาธร ปิยบุตรแสงกนกกุล พรรณิการ์ วานิช ร่วมกับอเมริกา ร่วมมือกับจอร์จโซรอส ไปอยู่ข้างหลังนักศึกษา วางแผนจะล้มล้างสถาบัน มันต้องมีแพะ มันต้องมีปีศาจตัวหนึ่ง เพื่อให้เขาจัดการได้ เพราะเขาเอานักเรียนนักศึกษาเป็นปีศาจไม่ได้ ก็เลยต้องเอาตน เอานายปิยบุตรมาเป็นปีศาจนายธนาธรกล่าวอีกว่า ดังนั้นในทางหนึ่งมันเกี่ยวกับการเมืองระดับชาติ ในสถานการณ์แบบนี้ ทุกคนก็น่าจะเห็น ความพยายามที่จะเห็นสังคมที่ปั่นป่วน เห็นสังคมที่แตกแยก เพื่อที่จะนำไปสู่ความชอบธรรมของการแทรกแซงการเมือง 2. การเมืองระดับท้องถิ่น ตนคิดว่านี่เป็นการลงขันกันจากบ้านใหญ่ เพื่อหยุดตนไม่ให้เดินหาเสียง คือเราเห็นชัดเจนหลายครั้ง ในหลายกรณีเข้ามา 3-5 นาทีเพื่อถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอแล้วเดินกลับไป เพื่อเอาไปปล่อยลงโซเชียล เพื่อที่จะบอกว่าจังหวัดนี้ไม่ต้อนรับธนาธร แบบนี้เราไม่ว่า ไม่เป็นไร 3 นาทีเราก็เดินหาเสียงต่อแต่แบบที่เป็นปัญหาจริงๆ คือ มีลักษณะคุกคามจริง ตั้งใจมาคุกคามให้เราหยุดเดิน ไม่ต้องการให้เราพบประชาชน มีการเดินตามแล้วตะโกน เพื่อให้เกิดความวุ่นวาย ดูแล้วเกิดความปั่นป่วนไม่สงบสุข เป็นการคุกคามชัดเจน คุกคามสิทธิเสรีภาพของเราในการเดินทาง คุกคามสิทธิเสรีภาพของเราในการรณรงค์เลือกตั้งถ้ามายืนชูป้ายเฉยๆผมไม่ติดใจเราเรียกร้องให้ฝ่ายหนึ่งเปิดใจให้กว้างสำหรับข้อเสนอที่อาจจะทำร้ายจิตใจเขาเราเองก็ต้องรับฟังเขาเหมือนกันดังนั้นใครจะมายืนชูป้ายด้วยความสงบไม่ระรานไม่คุกคามกันผมคิดว่าเป็นสิทธิ์และก็ให้ไปเดินรณรงค์เลยว่าไม่ให้เลือกคณะก้าวหน้าต่างคนต่างรณรงค์ไม่ต้องมาคุกคามไม่ต้องมาระรานกันนายธนาธรกล่าวประธานคณะก้าวหน้ากล่าวย้ำว่าดังนั้นกลุ่มนี้จะมีปัญหาซึ่งกลุ่มนี้สัปดาห์หน้าเราจะเริ่มดำเนินคดีเราต้องปกป้องสิทธิ์ในการรณรงค์การเลือกตั้งของเราเรามีเรคคอร์ดชัดเจนหลายกลุ่มแทบจะทั้งหมดเรารู้ว่าใครเป็นใครตนยกตัวอย่างล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วตนกลับจากระยองกลุ่มคนที่เข้ามาเป็นเลขาของบ้านใหญ่ของคู่แข่งของเรามากัน 3-4 คนแล้วก็มาตะโกนแต่คนที่มายืนกำกับคือเลขาของคู่แข่งเราดังนั้นเราก็เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ไม่ได้กังวลแน่นอนศักยภาพในการพบปะประชาชนอาจจะเสียไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราท้อถอย การดำเนินการทางกฎหมายไม่ได้ตั้งใจจะเอาผิดกันจริงๆในใจจริงไม่คิดอยากจะดำเนินคดีกับใครเพียงแต่จะปรามไม่ให้คนอื่นทำตามถ้าไม่เห็นด้วยกับพวกเราก็รณรงค์อย่างสันติยืนแสดงออกอย่างสันติโดยจะร้องเรียนทั้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ส่วนไหนที่มีลักษณะคุกคามชัดเจนซึ่งหน้าอาจจะไปที่สถานีตำรวจเลยโดยเบื้องต้นดูไว้ประมาณ4จังหวัดที่มีหลักฐานชัดเจนนายธนาธรกล่าว เมื่อถามว่ากิจกรรมที่เราคิดว่าเราโดนคุกคามกกต.ได้เข้ามาดูแลหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่าไม่มีการเข้ามาดูแลและไม่มีท่าทีอะไรอย่างไรก็ตามเคสที่มันไม่ได้เข้ามาปั่นป่วนให้เราทำงานไม่ได้เราก็ไม่ว่ากันไม่ถือสาก็พยายามจะทำให้น้อยที่สุดแต่เป็นการกระทำในลักษณะเพื่อป้องกันตัวเองมากกว่าไม่ให้ถูกระรานต่อไปเพราะเวลามันเหลือน้อยแล้วทุกวันของตนนั้นมีค่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ